จริงๆวันนี้ก็ติดแต่ว่า ผมบอกที่ประชุมว่าเอ้ยวันนี้ผมต้องมาออกนะ
ครับ
เพราะมันชิบหายแล้ว
อุ้ย นั่นไง
ความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อพนักงานสอบสวนกับตำรวจเนี่ย ต่อไปใครจับอะไรเนี่ยทุกคนจะบอกว่า มันแพะหรือเปล่า
อืม
นะครับมันแพะหรือเปล่านะครับจะได้มาบอกว่าเพราะอะไรอะไรอย่างไรมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ
ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่งคุยกับนโนนะครับ ภายใต้หัวข้อไม่คุยไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งหลายเข้ามารับชมรับฟังกันได้อีกแล้วนะครับ เอาอย่างนี้เรื่องนี้นะครับก็คือสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นคลิปป้าบัวผันนะครับ ก็อย่างที่คนรู้นะครับ ก็ถูก ฆาตกรรมที่ อรัญญประเทศนะครับ เมื่อวานนี้จำชื่อจังหวัดเขาไม่ได้เลย แต่เสือกจะมาวิเคราะห์ข่าว ก็คือช่องเรามันเป็นอย่างนี้นะต้องคุยกันก่อนเราเรียวๆเราเป็นบ้านๆเนี่ยแหละเราไม่ได้แบบสำนักข่าวอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น พอมีข่าวมันต้องเตะตาจริงๆนะแล้วเป็นข่าวที่รู้สึกสะเทือนความรู้สึกนิดๆนะครับ มันกระตุ้นความรู้สึกให้เรารู้สึกอยากมาพูดมาคุยกันในช่องนะครับ ผมถึงจะออกมาคุย ไม่ได้คุยทุกเรื่องเพราะวันหนึ่งข่าวเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมเห็นแล้วแหละเล็งเห็นแล้วว่า ข่าวป้าบัวผันเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นคดีตัวอย่างให้กับเจ้าหน้าที่เลยแหละนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่รุ่นหลังๆเลยที่จะทำงานต่อไปเนี่ยมันจะต้อง ละเอียดกว่านี้นะครับ แล้วก็รอบคอบกว่านี้เพราะเรื่องทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราจะคุยกันเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วมันเกิดมานานแล้วนะครับไอ้ลำพังไปเกิดกับคนที่เขามีเงินน่ะมันก็ไม่เท่าไหร่เขายังสู้ได้เขายังอะไรได้แต่ถ้าเกิดกับคนที่แบบจนๆเนี่ย มันสู้ยากไม่มีตังค์จะไปสู้กับคุยอย่างนี้ถามว่าผมไม่เห็นใจใครผมไม่ได้เห็นใจใครหรอกนะเพียงแต่ว่าเรามาคุยตรงนี้เรามาควยคิดวิเคราะห์แยกแยะกัน ช่องเรามันเป็นอย่างนี้นะก่อนอื่นก่อนฟัง กด Subscribe ผมก่อนนะครับกดติดตามนะครับกดแชร์ไปนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออก กด หัวใจให้กันก่อนกดไลค์ให้กันก่อนนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับแต่อย่าเลิกกดติดตามพอนะครับเอาโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าจะเลอะเทอะแล้วนะก็คือมันอย่างนี้อย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้คลิปที่แล้วก็คือว่ามันมีการบิดเบี้ยวนะครับมีการบิดเบี้ยวของกระบวนการนะตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่าเฮ้ย ถ้าลูกตำรวจพ่อตำรวจอ่ะมันต้องช่วยแน่ประมาณนี้นะครับแต่ตอนเนี้ยเป้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นเรื่องรูปคดี นะครับรูปคดีที่เจ้าหน้าที่เขาทำเนี่ยมันบิดเบี้ยวนะแต่เมื่อวานเนี่ยหรือคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันบิดเบี้ยวแหละแต่เรายังไม่แน่ใจเราก็จะไปพูดไม่ได้วันนี้ที่มาคุยก็ไม่ได้แน่ใจเพียงแต่ว่ามันเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับเพราะมีผู้ใหญ่ลงไปทำคดีนะครับมีผู้ใหญ่ให้เขาพูดง่ายๆดีกว่าให้ความสนใจ นะครับลงมาดูแล คดีเนี้ยนะครับระดับผบ.ตร.นะก็ต้องขออนุญาตเอ่ยนามก็คือว่าพูดง่ายๆดีกว่านี่ก็คือลงมาแบบพูดง่ายๆกำกับเองเลยนะครับแล้วลองโจ๊กลงมาดูเองนะครับก็ต้องถือว่า ผมว่าต้องเต็มกราฟอ่ะอันนี้แล้วจะต้องเป็นตัวอย่างให้เจ้าหน้าที่หลายๆคนอีกหน่อยทำงานเนี่ยก็เขาก็จะมีตัวนี้เป็นบรรทัดฐานว่า ก็บางทีตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่า ไอ้คดีที่มันบิดเบี้ยวเนี่ยรูปคดีสำนวนทุกอย่างที่มันบิดเบี้ยวทีแรกเนี่ยสำนวนแรกที่ว่าตะเปียกลุงเปียกเป็นคนทำเนี่ย แล้วอยู่ดีๆพอไปเจอกล้องวงจรปิดอีก ปุ๊บไม่ใช่แล้วเกมเปลี่ยนไปเป็น5ทรชนคนนี้เป็นคนทำปุ๊บแล้วลุงเปียกล่ะ กลายเป็นแบบว่าตอนนี้กลายเป็นแบบว่าตัวเด่นขึ้นมาเลยนะป้าบัวผันนี่คือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยเอาโอเคป้าบัวผันเสียไปแล้วก็เสียไปประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ที่ยังอยู่ ก็คือลุงเปียกไก่ห้าทรชนห้าทรชนเขาก็ไปตามดำเนินตามคดีตามขั้นตอนของเขาไป แทบจะเงียบไปเลยแต่ที่ดังๆตอนนี้ที่เป็นข่าวตอนนี้แล้วต้องแก้ให้ได้ก็คือเจ้าหน้าที่นะครับ เอาอย่างนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าเราทำนำเสนอคลิปออกไปอันเดียวก็พอแล้วเพราะว่า คิดว่าเพื่อนๆพี่น้องๆช่องเราก็คงเสพข่าวพอสมควรแล้วแต่เราเอามาประมวลอีกทีหนึ่ง เอามา พูดง่ายๆเอามาขยี้อีกทีหนึ่งให้มันรู้สึกว่าตามภาษาคนบ้านๆอย่างพวกเรานะช่องเล็กๆอย่างพวกเราที่นั่งคุยกันนะครับพอดี นะครับรายการโหนก็สวยเนี่ยเขาก็เชิญคุณ ท่านเรวัตมา
จริงๆวันนี้ก็ติดแต่ว่า ผมบอกที่ประชุมว่าเอ้ยวันนี้ผมต้องมาออกนะ
ครับ
เพราะมันชิบหายแล้ว
อืม
นั่นไง
ความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อพนักงานสอบสวนกับตำรวจเนี่ย ต่อไปใครจับอะไรเนี่ยทุกคนจะบอกว่า มันแพะหรือเปล่า
อืม
นะครับมันแพะหรือเปล่า
พอดีท่านเรวัตเนี่ย ผมมาส่วนตัวผมเป็น FC แล้วผมนับถือเขาอยู่แล้วนะครับก็ ท่านพูดมาเลยมันจะชิบหายแล้วท่านพูดอย่างนี้อันนี้คำพูดจากท่านนะผมไม่ได้พูดเองนะเพราะว่าในอยู่ใน คำพูดอยู่ในรายการโหนก็สวยเนี่ย ท่านพูดอย่างนี้จริงๆท่านติดงานท่านยังต้องออกมานะครับเนี่ยด้วยความรักองค์กรด้วยความที่ว่า จะพูดยังไงอ่ะ รักในสถาบันของตัวเองอ่ะก็ต้องออกมาพูดง่ายๆกึ่งปกป้องแต่ไม่ได้แบบว่าจะไปเข้าข้างต้องฟังอย่างนี้นะ กึ่งปกป้องแต่ไม่ได้เข้าข้างเพราะว่าท่านก็บอกแล้วว่าวิธีการทำต่ออีกคราวหน้าน่ะมันน่าจะเป็นยังไงนะครับหรือว่าวิธีการ เวลาเจอปัญหาแบบนี้ควรจะทำอย่างไรนะแก้ข่าวอย่างไรนะครับถึงเป็นผลดีกับทางองค์กรท่านเป็นคนพูดแล้วคนเป็นคนพูดง่ายๆเหมือนสอนเลยสอนมวยให้กับเด็กรุ่นน้องนะครับหรือว่า เจ้าหน้าที่รุ่นที่หลังๆที่จะทำคดีกันต่อมาหรือกำลังทำคดีนี้กันอยู่นะครับก็ต้องหยุดฟังท่านเรวัตนะครับตรงนี้ต้องให้เครดิตท่านนะครับแล้วก็ กันจอมพลังนะครับตัวนี้ตัวจี้เลยก็ต้องให้เครดิตผมก็ให้เครดิตเพราะว่า แกก็เป็นต้นเรื่องอ่ะพูดง่ายๆจี้มาเลยนะครับแล้วก็ เอาอย่างนี้ผมจะเรียบเรียงเท่าที่ผม ดูแล้วก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะมานะทีแรกมันเป็นอย่างนี้ ทีแรกอ่ะข่าวพอป้าบัวผันเสียปุ๊บตำรวจเขาก็ออกลงพื้นที่เลยนะครับจับกุมหาคนร้ายให้ได้นะครับ คดีพวกนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์คุยอย่างนี้ก่อนนะครับคดีอุกฉกรรจ์พวกนี้ถ้าจับได้ไวทำผลงานได้ไวเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานได้ไวเนี่ยนายเขาชอบนะแล้วก็จะได้แถลงไวๆคือปิดคดีไวๆถือว่า แบบ มีประสิทธิภาพอะไรประมาณนั้นนะครับเพลินมีนักข่าวช่องดังช่องหนึ่งเขาลงไปถ่ายทำนะครับจริงๆเขาไม่ได้ไปถ่ายว่า เจ้าหน้าที่ผิดขั้นตอนหรือเปล่ารีบเร่งสรุปเกินไปหรือเปล่าไม่เกี่ยวเลยนะจะไปหาข้อมูลอะไรพวกนี้แล้วไปเจอกล้องก่อนไปเจอตัวไปเจอตอก่อนนะตรงนี้ดีกว่าที่เขารู้จริง ปุ๊บคลิปมันถึงเปิดออกมาพอคลิปเปิดออกมาปุ๊บ เอาแล้วตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ย บันเทิงแล้วทีเนี้ยสนุกสนานแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิด นะครับแล้วก็หลายๆอย่างมันมีการบิดเบี้ยวของมันอยู่ที่ผมบอกนะครับผมไม่อยากไปพูดไปก้าวล่วงว่าตอนนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งทุกฝ่ายเลยนะครับทั้งเจ้าหน้าที่เองแล้วก็ อะไรทุกภาคส่วนเลยเพราะว่ามันก็พูดง่ายๆเขาอาจจะทำโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็เป็นไปได้หมดนะครับก็ไปพบ พูดง่ายๆพฤติกรรมหรือการทำสำนวนทำคดีเนี่ยมันรู้สึกบิดเบี้ยว ก็ เริ่มแล้วเริ่มจะไปสืบกันเองแล้วนะครับจากวงจรปิดแล้วก็นี้ก็มีการโทรศัพท์คุยกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่คุยกันเฮ้ยพี่แม่งผิดทางแล้วนู่นนี่นั่นอันนี้ผมก็ยังไม่ยืนยันแล้วก็สำนักข่าวแหละสำนักก็ยังไม่ยืนยันว่า เป็นคลิปเสียงจริงหรือเปล่าแต่ที่เขานำเสนอกันมาเป็นแบบนี้นะครับว่ามีการคุยกันจริงระหว่างเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยมันผิดเพี้ยนแล้วนะไม่ใช่นะไม่ใช่ตะเปียกนะแต่เป็นกลุ่มเด็กนี้นะ มันถึงได้เป็นที่มาที่ไปตรงนี้นะครับ แล้วถึงมีผู้ใหญ่ลงไปเล่นเพราะว่า พูดง่ายๆก็อย่างที่ผมบอกมันเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับเด็ดดอกไม้ดอกเดียว สะเทือนถึงดวงดาวเลยนะครับคือตอนนี้สะเทือนทั้งวงการเลยแต่ถามว่ามันมีข้อดีไหม ข้อดีมันก็มีนะเพราะอีกหน่อยเนี่ยผมเนี่ยบอกตรงนะ ผมนี่ก็ลูกหลานตำรวจนะครับตาผมเป็นตำรวจนะครับแต่ตัวผมไม่ได้เป็นตำรวจนะเพราะฉะนั้นผมมีเพื่อนพ้องน้องพี่อ่ะที่รู้จักกันเลยเนี่ยเป็นตำรวจเยอะมากเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ได้ไปพูดเข้าข้างตำรวจทีเดียวหรือไปพูดเข้าข้างเจ้าหน้าที่ทีเดียวไม่ใช่เพราะทุกอย่างมีพูดง่ายๆทุกอย่างมันมีเหรียญมันมีสองด้านอ่ะอย่างที่ผมบอกนะคนก็มีสองด้านมีดีและไม่ดีหรือว่าทำงานอาจจะมีพลาดบ้าง หรือว่าดีเลย หรือว่าดีเยี่ยมอะไรพวกนี้มันก็จะต้องมีอย่างเงี้ยค้าเขากันไปนะครับเขาอาจ เจ้าหน้าที่ที่อรัญเนี่ยอาจจะทำงาน อาจจะคิดไม่ถึงแล้วก็ทำรวดเร็วเกินไปหรือว่ารีบเกินไปนะครับสรุปสำนวนเร็วเกินไปแล้วมันมีผลมาถึงตรงนี้ก็เป็นไปได้หรือไม่ได้ตั้งใจเลยก็ได้หมายถึงว่า อ่ะมันน่าจะเป็นแบบนี้ลงไปสืบแล้วมันน่าจะเป็นแบบนี้ก็เลยรีบสรุปไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรแล้วแต่ แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมมองแล้วว่า มันเป็นมาตรฐานได้มันเป็นตัวอย่างให้กับคนหลังรุ่นหลังได้ว่า ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะขึ้นมาทำคดีอีกอะนะไอ้คำว่า จับแพ้เนี่ยมันมีมานานแล้วนะมันมีมานมนานกาเลแล้วตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับก็คือ พูดง่ายๆมันนานแล้วมันมีเยอะมันถ้าไปเอ่ยตัวอย่างเดี๋ยวมันจะไปพาดพิงเขาคือถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะก็จะรู้ดีกันอยู่ว่ามันมีจริงแต่คราวนี้ด้วยยุคนี้ต้องบอกก่อนนะ ยุคนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนที่ไม่มีกล้องอ่ะถอยกลับไป 20-30 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะได้เปรียบเวลาทำเรื่องแบบนี้นะครับหรือว่ามันเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ นะครับแต่ตอนนี้ด้วยที่ว่าเทคโนโลยีมันมีกล้องหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เวลาผิดพลาดขึ้นมาหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยมันตรวจสอบได้นะครับแล้วมันมีพูดง่ายๆดีกว่าด้วยพลังโซเชียลหรืออะไรแล้วแต่ ชั่วโมงเนี้ยผมบอกเลยนะ คนโซเชียลเนี่ยช่วยตำรวจสืบคดี ที่มันยากๆแล้วดูซับซ้อนเนี่ยให้ง่ายขึ้น หลายคดีแล้วสังเกตดีๆนะครับพวกเราชาวโซเชียลเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้เลยไม่รู้ประวัติเลยตำรวจไม่รู้แต่ชาวโซเชียลไปคุยแป๊บเดียวอะไปเปิดวาร์ปนู่นวาร์ปนี่แป๊บเดียว ออกมาแล้วแล้วก็ตำรวจค่อยตามไปเอาข้อมูลตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีแต่ข้อเสียของโซเชียลคือมันไว นะครับมันไวเพราะฉะนั้นพอเวลาเจ้าหน้าที่ทำอะไรผิดพลาดเนี่ยหรือว่า ทำอะไรที่ มันล้ำเส้นไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะกลับมายากคือผิดเลยมันเห็นแล้วมันผิดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้อย่างที่บอกเขาก็มีการสั่งย้ายสั่งอะไรกันไปนะครับออกนอกพื้นที่กันไปก็เป็นทางวินัยกันนะอันนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการกันเองนะครับแต่ในรูปคดีทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงตอนนี้ผมมองว่า มันก็เข้าที่เข้าทางมาแล้วนะเข้าที่เข้าทางมาแล้วอยู่ที่ว่าตอนเนี้ยทางผู้ใหญ่เนี่ย จะคิดเห็นยังไงจะเอาผิดแค่ไหน จะลงลึกไปถึงตรงไหนเอาอย่างนี้ดีกว่านะถ้าถามว่าเอาแล้วไอ้พ่อเด็กสองคนนี้ที่เป็นตำรวจแล้วไปฆ่าป้าเนี่ย ได้มีส่วนช่วยเหลือลูกเขาไหม เอาอย่างนี้ส่วนตัวผมนะ <laughs> ต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะส่วนตัวผมอะ ก็ไม่มากก็น้อยก็คือเขาก็คนเป็นพ่อเป็นแม่แหละยังไงก็ต้องรักลูกตัวเองต้องคุยอย่างนี้ก่อนต่อให้ไม่ช่วยเขาก็จะต้องดูแลลูกเขาระดับหนึ่งแหละต้องพูดอย่างนี้ก่อนมันปฏิเสธไม่ได้นะแต่คราวนี้ด้วยว่ามันมีเรื่องแบบนี้ มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับสังคมก็ให้การจับตาก็ยากยากที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเต็มรูปแบบที่จะเอาลูกออกมาเลยแบบ ใสๆเลยที่แบบว่า อภินิหารอย่างที่ผมบอกอ่ะจะไปสร้างอภินิหารทำเอาลูกออกมาเดินเล่นเลยเนี่ยมันคงจะยากแล้วนะคงจะยากแล้วก็คือต้องปล่อยไปตามกระบวนการนะครับก็คือ กระบวนการก็คือทำสำนวนฟ้องแล้วก็รอศาลตัดสินไปอันนี้เท่าที่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นแนวทางนี้แล้วก็มันก็ต้องแยกแยะออกจากอีกมุมหนึ่งของเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีที่ไม่ค่อยที่มันบิดเบี้ยว ตรงนี้ก็นำมาว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแยกแยะกันไปนะแล้วลุงเปี๊ยกเนี่ยจะเอายังไงจะไปเยียวยาหรือว่าอะไรเขาหรือว่ายังไงอะไรก็ว่ากันไปผมมองอย่างนี้นะแบ่งเป็น3เคสในคดีนี้นะผมมองมันแบบนี้เลยมันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่พูดไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันน่ะเราเป็นประชาชน คนไทยเนี่ยบางทีมันมีข่าวบางเรื่องบางราวเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ เรื่องป้าบัวผันเรื่องเดียว นะสามารถแตกแขนงออกไปเป็นคือมันทำให้เป็นแบบเป็นสารตั้งต้น1 2 3ทันทีเลยนะแต่ข้อดีก็อย่างที่ผมบอกทุกคนจะได้บทเรียนนะครับ ไอ้ห้าทรชนนี้ที่ทำป้าบัวผัน ก็จะได้บทเรียน ครั้งใหญ่เพราะว่ายิ่งเป็นข่าวใหญ่เนี่ยสังคมจับตาเนี่ย ถ้าโทษน้อยอะไรแล้วแต่สังคมเขาจับตาอยู่แล้วเขารู้จักแล้วทีเนี้ยก็จะอีกหน่อยออกมาก็คิดว่าคงจะปรับปรุงตัวดีขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วแหละเพราะว่า พูดง่ายๆรอบตัวก็มีคนมองแล้วมึงเป็นใครรู้แล้วเราเป็นใครก็ไปทำไปเดินเตะแถวหน้าบ้านใครเขาก็คงแบบว่า ก็คงไม่ยินดีด้วยอ่ะคราวนี้แล้วที่สอง ตะเปียกลุงเปียกเนี่ยนะที่ทีแรกจะเป็นแพะแล้วก็หลุดออกมาได้ถือว่าโชคดีนะ โชคดีนะเพราะว่าถ้าเป็นถ้าไม่มีนักข่าวลงไปไม่มีการเปิดเผยขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเนี่ยลุงเปียกนี่โทษประหารเลยนะ ฆ่าคนตายโดยเจตนาเลยนะหรือไม่เจตนาแม่งก็โทษประหารอยู่ดี จากประหารน่ะอาจจะลงมาเหลือตลอดเพราะว่าให้การรับสารภาพแต่ว่า ก็อย่างที่บอกแกเป็นคนเมาเราก็ไม่ได้ดูถูกคนเมานะแกกินเหล้าเมาเพราะฉะนั้น ผมบอกเลยนะแล้วแกก็พูดง่ายๆต้นทุนทางสังคมไม่ค่อยมีพูดง่ายๆเป็นคนจนอะเวลาเกมขึ้นมาหรือว่าตำรวจเขาไอ้นี่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมต้องยอมรับว่าตรงนี้สังคมมันเหลื่อมล้ำจริง คนจนน่ะไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกพูดมากไม่ได้นะแล้วก็ยิ่งเป็นคนเมาด้วยมันก็เลยกลายว่า พูดง่ายๆผมไม่ได้ว่าลุงเปียกนะแต่ว่ามันต่อรองกับตำรวจยาก แต่ถ้าเป็นคนมีตังค์กลับกัน ลุงเปียกเป็นคนมีตังค์แต่เปียกเนี่ยเป็นคนมีตังค์เป็นลูกสส จะไปกล้าแตะเขาไหม เพราะเขาสู้อ่ะเขาบอกเขาไม่ได้ทำเขาสู้แต่ เผอิญมันเป็นคนจนนะครับแล้วก็เป็นคนแบบนี้ก็โอเคว่ากันไปตามนั้นแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วกลับมาเข้าลุงเปียกก็เลยมันอยู่ในทางที่ว่าโอเค ถูกต้อง นะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การดูแลเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น ก็จะพูดได้ว่า น่าจะพ้นนะผมมองว่าน่าจะไม่อยู่ในกระแสคราวนี้มาที่เจ้าหน้าที่ ก็ต้องชี้แจงกันไปว่ามันผิดพลาดตรงไหน นะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยที่ผมเท่าที่ผมเดินมาถึงตรงเนี้ย ใช้ชีวิตมาถึงตอนเนี้ยผมมองว่าคนเรามันมีผิดพลาดกันได้แล้วทุกองค์กร ทุกหน่วยงานก็ผิดพลาดได้เพียงแต่ว่าต้องชี้แจงให้ถูกว่าเองว่ามันผิดพลาดยังไงจะสรุปรีบสรุปหรือว่า จะส่งงานนายเร็วเกินไปหรือว่าอะไรแล้วแต่ทุกอย่างมันต้อง มีการชี้แจงแล้วถ้าชี้แจงออกมาดีผมว่า ก็เรื่องบางเรื่องนะคุยกันแบบนี้ จริงๆถามว่ามันผิดจนเกินอภัยไหมไม่ใช่เพียงแต่ว่าสังคมเขารับไม่ได้เพราะว่า เรื่องการที่ว่าจับแพ้เนี่ยมันมีอย่างที่ผมบอกมันมีมานานแล้วไง มีกันมากันนานกาเลแล้วเขาไม่ชอบ ที่จับแพะถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยไม่มั่นใจแล้วเริ่มไม่มั่นใจกับระบบของเจ้าหน้าที่แล้ว ว่าถ้าบิดเบี้ยวอย่างนี้แล้วจะทำบิดเบี้ยวอีก มันจะมีอีกกี่คดีแล้วมากลุ่มก็เริ่มมันก็เริ่มนับถอยหลังกันแล้วคนก็เริ่มมานั่งนับหนึ่งนับสองแต่นับถอยหลังนะไม่นับเดินหน้าไอ้คดีอย่างเงี้ยมันยังมีอีกไหมกะคนแบบนี้ให้คนแบบนี้มารับคดีแบบนี้แทนคนอย่างนี้มีไหม เขาเริ่มตั้งคำถามกันแล้วแต่ผมบอกว่าโอเคทุกอย่างมันมีข้อผิดพลาดนะครับวันนี้ออกมาพูดก็มานั่งคอวยกันนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะกันก็สรุปคร่าวๆประมาณว่า คดีป้าบัวผันตอนนี้ก็คือ ป้าบัวผันก็เผาไว้แล้วก็ถือว่า เสร็จสิ้น ตาเปียกก็ถือว่าหลุดจากข้อหามาประมาณ 80-90% แล้วนะครับก็คือแทบจะ 100% แล้วแหละก็ไม่น่าจะสิ้นสงสัยแล้วว่าแกไม่เกี่ยวนะ อันที่สามประเด็นที่สามก็คือ ห้าทรชนนะครับก็ผิดแน่นอนนะครับกล้องวงจรปิดจับได้แน่นอนแล้วก็ พูดได้ง่ายว่าชัดเจนนะครับค่อนข้างชัดเจนแต่ว่ายังไม่ฟันธงนะว่าผิดไม่ผิดเพราะว่ายาศาลเขายังไม่ได้พิพากษามาผมก็พูดกลางๆแต่ที่ทุกคำที่พูดนี้ก็คือเราก็เสพข่าวมานะครับแล้วก็ดูตามพูดง่ายๆเสพแล้วเราก็ดูตามนั้นแล้ววิเคราะห์ออกมานะครับแต่ตอนนี้ประเด็นใหญ่ที่บอกเลยท้อกระเท้าแทน คดีป้าบัวผันเลยก็คือเจ้าหน้าที่ได้ทำคดี คดีนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจทุกฝ่ายเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถึงผมจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ย <laughs> มึงเป็นคนดีเหรอไม่ใช่คนดี แต่ก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายนะครับ ให้มันจบสวยนะแต่ผมมองว่าบางทีมันก็ไม่มีอะไรสวยหรูบางครั้ง มันผิดพลาดไปแล้วนะครับผิดนี่ท่านผบ.ตร.นี่ ลองท่านผบ.ตร.ท่านก็ออกมาขอโทษเองแล้วนะ ที่เท่าที่ผมดูข่าวนะถือว่าท่าน ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ ก็นักเลงคนหนึ่งแหละ เพราะว่าบางคนนี่ ระดับนี้แล้วเขาไม่ลงมาขอโทษแต่นี้ขอโทษแทนลูกน้องเลยผมก็ว่าท่านคือขอโทษแทนองค์กรเขาแหละนะครับ ผมก็มองว่าโอเคท่านนี่ใช้ได้นะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีแล้วก็ตอนนี้แหละ ผมกำลังมองว่าแล้วเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีล่ะ ตรงเนี้ยไม่ได้ยังไม่ได้ออกตัวมามีอะไรมากมายหรือว่า นายดรอปไว้ผมไม่รู้นะครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอความคืบหน้าตรงนี้ประมาณนี้ก่อนว่านะ ก็ ผมมองว่าทิศทางมันไม่บิดเบี้ยวแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า แต่ละคนจะได้รับตรงไหนยังไงเท่านั้นเองนะผมคิดว่าเพื่อนๆพี่น้องในช่องของผมอะอย่างที่บอกไม่ได้กินหญ้านะครับ กินข้าวทุกคนเพราะฉะนั้นมีสมองคิดกันทุกคนผมรู้เลยว่าทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าแนวทางมันเป็นยังไง อันนี้มันนั่งคุยกันก็เหมือนกับคุยกัน นั่งคุยกันชิวๆแหละแต่ละโนมันนั่งวิเคราะห์คิดวิเคราะห์ควยกันเล่นๆนะครับ แล้วก็ ช่องเราเป็นช่องที่แบบคุยกันกลางๆนะครับ ก็จะไม่ ไปฝักใฝ่ไม่ไปแบบว่าโอ้โหเหยียดตรงไหนตรงนึงนะครับ แต่ถ้าบางเรื่องมันขัดใจตัวเอง ผมก็เราบอกแล้วมันขัดใจตัวเองนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปอื่นดูก่อนให้มันน่าสนใจแล้วเรามานั่งคุยกันดูแล้วมันน่าสนใจอ่ะนะครับส่วนใหญ่ถ้าคนติดตามผมจะรู้ว่า ผมจะเลือกเอาที่มันมองแล้วมันน่าสนใจแล้วมันน่าติดตามจริง เพราะผมจะเป็นคนที่มองอ่ะผมมองข่าวแรก มองทีแรกเอ้ยมันยังไม่น่าทำมองที่สองเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องทำแล้วอะไรประมาณนี้ต้องคุยกันหน่อยแหละหนักประมาณนั้นนิสัยผมมันเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าอยากทำผมก็จะลุกขึ้นไปนั่งคุยกับเพื่อนๆแบบนี้แหละหมายถึงว่าเฮ้ยทำเลยนั่งคุยเลยนะก็คลิปเดียวไว้ประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวไปนะครับ ก็ คำว่าเฮ้ยมันจะชิบหายกันใหญ่แล้วอะไรเนี่ยอันเนี้ยอะไรเนี้ยประมาณนี้แหละนะท่านเรวัตท่านเป็นคนพูดเอง ผมก็ยังแบบท่านก็ยังนักเลงนะเหมือนเดิมออกมาพูดแล้วก็มาออกตัวแทน องค์กรของท่านเลยว่า ถ้าท่านไม่พูดเนี่ย อีกหน่อยเด็กรุ่นหลังหรือว่าคนรุ่นหลังๆที่ทำคดีหรือว่าทำสำนวนเนี่ยมันอาจจะบิดเบี้ยวไปกว่านี้ได้นะครับ แล้วองค์กรก็จะหมดความน่าเชื่อถือ แต่ตอนเนี้ย ทุกอย่างมันกำลังเข้าที่เข้าทางของมันแล้วนะครับ ก็ ผู้ใหญ่ลงมาดูแลแล้วคิดไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว ผมมองว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับนั่งคุยกับนโนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ